ยินดีต้อนรับสู่
คือเราแค่รำให้มันเลือดหมดเราก็ออกมาได้แล้วปล่อยให้มันตาย
พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
อื้อหือไม่กลัวอะไรเลยกลัวติ๋วเซียนอ่ะ
สู้ไปด้วยกัน
โอ้โหมาแกงก้าด้วย ขาตายด้วย
ใช่
เราเรามีลาวิวลาวิวเลด
เล่นบุกได้นะ ดูเองเองเช็คไปดิน้องมันเริ่มไหนถ้าเริ่มบูเดี๋ยวเข้าเลนมัน สวยครับ
เริ่มแดงพี่จบล่าง
ชุบล่างเหรอ
ครับ
ผิดแผนว่ะ ไม่ต้องหรอกทั้งนั้น
เฮ้ยมันเอาไว้นี่วะเนี่ย
เลนเหรอ
ไม่ไม่มันจะดักนิ้วตอนนิ้วเดินผ่านกลางเมื่อกี้
งัดว่าวแล้วเล่นได้ เปิดบัตรสวยฮะ
เอาฟิกแล้ว
สวย
ฟิกหมดเลยนะทั้งเมดอะ
เข้าได้ปะ
เมดแครี่
เฮ้ย
บูได้ปะ ทันปะ
มันเอามันเอามันเอาไม่เอาฟ้าเหรอ
นั่นก็เข้าได้ดิ
ลีโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเล่นได้ปะ อุ๊ยโหโดนโอ้โห
ถอยดีกว่าพี่
ชิบหายแล้วน้องแข็งสามเลย
โหโดนขังว่ะ
งานหยาบแล้วเรียบร้อย
งานหยาบ
ไอ
โอ้โห้
แข็งสาม
แข็งสาม
triple kill เลยไบสี่ศูนย์
ลาวิวมอบ
โอ้ quad kill
ถอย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 พอแล้วพอแล้ว เกมเสีย
โอ้โหแข็งสามยังสวย ชัดดาวมันได้ สวยครับโอเคคุ้มแล้ว เฮียเม mega kill เหรอ
อุ้ยเมกาเลยเหรอ
มา
เดี๋ยวมันยังทันหรอ
มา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 
ก็ยังทันด้วยอ่ะทุกคนไปอยู่ครับไปอยู่ไปอยู่ อันตีไปยังน้องมันอันตีไปยัง
อันตีแล้วอันตีแล้ว
ของเลยก็ได้นะ mega kill เลยเอาเรื่องจัดแล้วมันตั้งนานแล้วมันยังทันใช่เลยครับ
เออ
ใช่ป่ะนานมากเลยนะเว้ย
อืม
โดนเซอร์ไพรส์ช็อตนั้นแข็งสามไม่ยังสวยเลย
มังกรก็ได้นะพี่โลมเขาอยู่บน
ได้น้องเฮ้ยเมจทำไมมันลึกอย่างนั้นนะเอาเอาเอาคนก่อนน้องเอาดิ แหลมจัดเลย
มันจะล่อเราพี่
แหลมจัดเลยแหลมจัดเลยโลมันอยู่บน
อดก่อนแล้วนะ
เอาเมจมัน แข็งดักมันแข็งดัก ตันให้แล้ว โอ้โหอุ้ย
โอ้มันยังจะเอาเพื่อนเราอีก
โอ้ยังได้ไปอีกเนาะ แต่ขัดอันติให้ได้แล้วนะ อุ้ย มันจะฝังพี่เว้ย มาดิมาดิเข้ามา สวนได้ปะ สวนแม่งดิเนาะ ห้าวเราอะฮะ
ปล่อยปล่อยได้นะ
ห้าวเราห้าวหรอ อุ้ยพี่หลงสมัยไปแล้วว่ะได้อยู่เลยเนาะ
โอเค ได้พี่มันตายสองแล้ว
อืม เผื่อกดสมัยไปเมื่อกี้ สวยครับ น้ำแข็งมันดักเก่งนะเนี่ย
น่าจะติดอะไรสักเม็ดนึงอะ
อาจจะ วิสี่นาทีด้วยแตกวะเนี่ย แตกว่ะ
ส่งไม่ค่อยสวยอะนะ
ปีหนีเลยว่ะ
โอ้ยมันจะเอาป้อมอ่ะ
เฮ้ยเกือบแตกเลยเหรอ เอามันดิน้อง
ระวังพุ่มไม้
มันไหลไปล่างแล้วนะ
มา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 
ไอ้นี่มันวาร์ป
เฮ้ยเอาล่างได้ป่ะไอ้บอ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวคัดให้
บาวิว บาวิวมา
เอ้ยมันมันลงกันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวกักไว้ให้เดี๋ยวกักไว้ให้ เห็นปะเมลเซอร์ไพรส์ สวย <laughs> อติไม่ทันเลยดิ อุ้ยมันจะเอากลางเลย
ปิดได้ป่ะปิดได้ป่ะบาวิวมาเล่นมา
ปิดได้ปิดได้ปิดได้ เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนอย่าให้มันคลิปไป
มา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 
อติพี่สิบวิ
มันอยู่แถวนั้นแหละอยู่ในเนี้ยแหละ
เออ จับป่ะนั่นไงว่าแล้ว สวยครับ
เฮ้ยเน็ตหลุด
โห
โหมันดันป้อมเลยว่ะ สวยโอ้โหแม่งดันแต่ป้อมเลยไอ้นี่
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราเราเอาคืน
มันโยกอ่ะ
อืม ต้องดันคืนอะ บนบนคืนเลย
บนบนบน
เราต้องดันคืนตามเกมมันไม่ได้แล้วเอ้ย
เฮ้ย
เมดเมดเมดมัน ฝั่งเปล่า โอเค
ข้างล่างอ่ะ
ด้าวิ่งเลย
ปลดเกาะแล้วนะ
กลางเยอะเลย
นี่เต็มเลยซ้ายอ่ะ แถวบ๊อบฟ้า
สวย
สวยน้อง ได้ปะ วิ
เออร์เลอร์ก็อยู่
เอาเอามังกรไหมพี่ เอาได้ได้ได้เล่นเล่นเล่น
เล่นได้เล่นได้ วิ นี่ปล่อยให้ตายอย่างทรมานวาร์ปใส่ด้วยเป็นไงล่ะตายซะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่
เฮีย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบเกือบ
มันฝังไหมยัง
ประมาท ฟังแล้วฟังแล้ว โอ้โหมันแรงอยู่นี่
ตีตีกลางตีกลางเอากลางเอาขึ้น
ไปวาร์ปใส่เขาด้วยนะประเด็นอะ ปล่อยให้ตายอย่างทรมานไง
ฟิกละ เฮ้ยไม่มีล้าง
หืม
มันถ้าตายจะฮามากเลยนะทุกคนเมื่อกี้ผมอะ โยนจัดเลยนะ
เกือบ
แพนด้าล่างเลยแพนด้าล่างเลยเฮ้ยสวย ดันป้อมเราก็ดันคืนไป
ไงนั่นคืนไป
อื้อหือเมดกับโรมตี ชาติไหนวะ
ทุกชีวิต
ไปเอาออบเจกต์ ดันนักใช่ไหม
เอ้าเหี้ยวันตีไปไหนวันนี้
เออร์เลอร์ปิด เออร์เลอร์เออร์เลอร์ปิดนะ
ไม่มีอันตีเล่นอะถอยก่อนได้ปะ จะลำสามนิ้วได้หน่อยทุกคนไม่อันตีไปไหนไม่รู้ ได้ปะครับ สวยครับ มาดิ ลำแบบไม่ดูจอลำแบบไม่ดูจอ ดูเถอะดูเถอะ นี่ไง เอือลาก่อนทุกคน
พี่
โอ้ยคอสคิวแล้วว่า
จะตายแล้ว
สวย
แพนด้าดันเลยได้ปะ
โอเค
ไปลำแบบไม่ดูจอไง โดนป้อมตีหลายนัดเลย
แพนด้ามาเอาฮิวแพนด้ามาเอาฮิวได้ โอ้พี่พี่ค่าสิบสิบสอง
ไหลไหลไหล เปิดได้เลยน้องพี่ไปตีให้
อืม
ล่างเยอะเลยระวังโดนดักนะ เมด ไอเตียวเซียนอะ โอเคโผล่ละ ดันสวนไปเลยเออดันบนสวนไปเลย เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ล่างให้
อื้อหือดูให้แครี่ไม่ทัน
เฮีย ชิบหายแล้วอันตีผมหมดอย่างนี้ โอ้เอ้ยเวรกรรม
พี่รอดได้ปะพี่รอดได้ปะเดี๋ยวผมไปปิด
ชิบหายแล้ว พี่ตายว่ะ อุ้ยพี่รอดพี่รอด โอ้อันตีผมเสียฟรีเลยเนี่ยที่ผมบอกว่าบาดัมมันก็เป็นอีกตัวที่แบบ ขัดจังหวะฟอร์เรนได้ง่ายนะเห็นปะเมื่อกี้ผมอันตีโดนปุ๊บบาดัมฝัง แล้วเวลาผมขึ้นมาจากหลุมอ่ะอันตีผมจะหายไปเลยนะครับนะคือผมเสียอันตีฟรีอ่ะที่เราว่า
ฟ้าเขาเกิดนะเอาว่า
ตีเอาเลย ให้เมทเรา
เฮีย
ไปอยู่ไปอยู่
โอเค
สวยครับ เต็มกระบาล
เรียบร้อย
อู้
มามันมามามาเปิดผม อะไร พี่ผมมาช่วยแล้วพี่
ลำแบบไม่ดูจอทุกคนเป็นไงลำแบบไม่ดูจอ นี่แน่ สวยน้อง
อืมไอ้มิว
โน
เฮ้ย
ตาจะตาย
เอ็งดู damage ทุกคนดู damage ป้อม เก้าพันหก ห้าพันหนึ่ง โดนไปสามป้อม
ไอ้เชี่ย ดา damage ป้อมโอ้โห
damage ป้อมล้วนๆเลยดูดิเก้าพันหกกับห้าพันหนึ่งโดนไปสองป้อมอ่ะ
ผมโดนไปแปดพันเลย
เนี่ยทุกคนลำแบบไม่ดูจอด้วยเป็นไง ลำแบบไม่เห็นตัวนะนะ จิตสัมผัส
ชนะเร็วอยู่แล้วอะ
สามทางแล้ว เดี๋ยวรอคองแล้วน่าจะจบได้แล้วแหละ ไอ้มัน ulti ฟรีมัน ulti ฟรี เห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่าผมชอบเจอใบมากๆเลยยิ่งเจอใน offlane เนี่ยแบบ แบบ กินแบบหวานเจี๊ยบอะบอกเลย คือตัวมันหนีไม่ได้อะมันเวลามา ulti มันบังคับ fight เลยครับ
เอาแล้วป่ะพี่
ได้เนาะ อ๋อไปไหนแล้ววะวิมันเอา carry เรา จะไปไหนจ้าพ่อหนุ่ม ถึงปะ
ต่อเลยต่อเลย
ลุยน้องลุย โดนปะ
โป้ง
โอ้ยฝั่งพี่ดีนะพี่ยังมี ulti เล่นได้ งัดดิงัดดิ ถึงปะ วิ วิ โอ้ไวโอตายยิงตาย
พี่กาย
วิชิบหายแล้วน้องไวโอยิงตายหมดอย่างนี้ <laughs> ชิบหายแล้ว โยนเกมอีสปอร์ตแล้ววะ
ไปไปกันหมดเลย
เฮ้ย
ดีนะเราได้สามทาง
ดีโยนได้อยู่เดี๋ยวเอา dark ให้จบเลยจบแล้วแหละ ไวโอแรงแล้ววะน้องได้ shutdown ไปด้วย หมื่นสองเอาตังค์มัน
โอ้ยอยู่ดีแม่งยิงแรง <laughs> ยิงครึ่งหลอด
เดี๋ยวเราต้องเอามันไวโอเลตอ๋อ ก๊อตเกิดพอดีแหละ เราเอาก๊อตก็จบได้แล้วแหละ เฮ้ยไปอยู่
แพนแพนด้าแยกดันเลยก็ได้อีกเลนหนึ่งอะ
เฮ้ยโดนสวย
เฮ้ยโดน เอาไว้โอก่อนเลยเนี่ย
อ๋อไม่ถึงว่า จะกด ulti เฮ้ย จะ ulti แบบเลื่อนระยะก็เดี๋ยวโดนแข่งทุกคน ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
เฮ้ยบนบน
โอ้ ulti โดนไอ้ไวโอเลตสวยนะเมื่อกี้แต่ผมไม่ถึงว่ะไม่มีคีปให้ชิงไป
เอาคองรอคองดีกว่าพี่
อืม
เฮ้ยโอเคเขาเขาเขาไปเคลียร์เราเปิดได้
เปิดเลยเหรอ เอ้า เล่น อู้หูเอาอีกแล้วไอ้เบาดำ อืมนี่สกัดดาวรุ่งจริงๆเนาะ
ไปพี่ไป
ไป จบกันเถอะ เกิดพี่กาย <laughs> ตึงครับตึง ไวโอเหรอ ก็เกิดพร้อม เดี๋ยวรอรอรอเดี๋ยวรอคลิป เดี๋ยวต้องพี่ต้องมีคลิปชิ่งไปหามันอะ อันติไปไหนวะเนี่ย ระวังนะ จบได้จบเลยนะ ไวโอฟรีว่ะน้อง สวยครับ นี่สามนิ้วไปอีกจบเกม ไอ้ไบรท์ไปไหนจ๊ะ นี่แน่ สวยครับ มิ้วกี่ดาวแล้วเนี่ย
สิบ ไม่ถึงสิบคอมต้นเองมั้งตัวเนี้ย
เกือบได้เมกาทุกคน ป้อมตีตายซะก่อน ไม่งั้นน่าจะได้เมกา
ป้อมมันยิงมิ้วเนี่ยตอนลำไปข้างบนน่ะ